ดิฉันนะครับวันนี้บาริสต้าแต่เป็นแพทย์นะคะ
เพื่อสุขภาพโดยเฉพาะ
แพทย์สยามนะคะ
แพทย์
<laughs>
ไม่ใช่แพทย์ธรรมดา
เรามาถึงนี่แล้วเราต้องชิมใช่ไหมคะ นี่ เห็นไหม อันนี้คือล้างหนึ่งรอบเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เราอุ่นอุปกรณ์เนี่ยค่ะ
เพื่ออุณหภูมิ
ใช่ ก็กาแฟดริปอะค่ะเอ่ออุณหภูมิ การบด พวกนี้สำคัญกับการเทน้ำเวลา รสชาติมันจะออกมาจากปัจจัยพวกเนี้ย
ผิดผิดเพี้ยนไปสักนิดนึงรสชาติก็จะเปลี่ยนไปได้เลย
เออใช่ มองมันเป็นศิลปะมันก็จะเป็นศิลปะคือแบบว่า
อืม
จริงๆ ดริปทีนึงอะมันก็จะไม่เหมือนกันหรอกแต่ให้กาแฟตัวเดียวกันเดี๋ยวเปลี่ยนอย่างเงี้ยอย่างเอิญ
แต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันหรอก
drip เดี๋ยวน้องมา drip เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันแหละอันเนี้ยรสมือของจริง
อืม มันเหมือนกับความรักใช่ไหมคะ ว่าเรารักใครวิธีการดูแลขั้นตอน
เออ
โอ้โหเป็นไงล่ะ
อ่าแต่ว่าคือจริงๆมันก็จะมีใช่ค่ะบทค่ะจริงๆมันจะมีวิทยาศาสตร์ของของการสกัดอยู่ค่ะก็คือ
อันนี้บทเหรอคะ
ไม่หวานนะ
ว่า อ่ะดมก่อนก็ได้ค่ะ
มันจะไม่หวานเลย
ได้
มันก็จะแบบรสชาติชาเขียว
อืม
ครับ
จ๋า
ชิมไหมเอ้ยไม่ดมไหม
อะไรนะคะ
เจ๊ลองดมดูไหมครับ
เจ๊
จ้ะ
อืมกลิ่นเขาไม่
อ๋อ
มันไม่มีกลิ่นไหม้เหมือนเหมือนเออ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องนะโมไปรับแล้วค่ะ
มันจะเป็นกลิ่นแบบ
พวกนี้มันจะไม่มีกลิ่นไหม้แล้วนะ
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวนะโมรับแล้วมาที่มาที่
ใช่มันไม่มีกลิ่นไหม้
เพราะว่าคือการคั่วมันก็จะถ้าง่ายๆว่าเหมือนสเต็กอ่ะ
เลยพาวิลเลียน ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเพราะว่ากลัวกลัวว่าเดี๋ยวพี่เขาผ่องเขามาด้วย
มันก็จะแบบเนื้อมันจะไม่ได้สุกมาก
เดี๋ยวมันจะแบบว่าแยกกันไปหลายที่เดี๋ยวมันจะกวนเขา ใช่ใช่ใช่ อันนั้นเดี๋ยวนโมไปรับแล้ว จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้เหมือนเราก็จะดูเรื่องน้ำหนักกับเวลา
โทรศัพท์หนูอ๋อ
เวลาด้วย
นี่ เป็นไงคะ ดูท่าทางน่าสนใจมากเลยเนี่ย ตั้งใจมากเลย ทำข้อสอบใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้มาเขาเรียกว่าถือว่ามามาเข้าคลาสค่ะ
เข้าคลาสเรียนรู้กาแฟ
เข้าคลาสเรียนรู้กาแฟแล้วได้รู้ประวัติของกาแฟด้วยนะคะ
แล้วจะเข้าใจมากขึ้น
เข้าใจมากขึ้นไม่ใช่ว่าเราจะแยกออกว่าอัน drip มันคืออะไรเวลาเราไปในห้างเห็นเขาแบบบางร้านแล้วเดี๋ยวนี้เขามีนั่ง drip กาแฟกันเราก็จะงงว่ามันต่างอะไรกับกาแฟชง
เออ ทำไมต้องมากินแบบนี้เออ
หรือว่ากาแฟที่เป็นเครื่องเครื่องอย่างเงี้ยอ๋อวันนี้ก็เข้าใจมากขึ้นนะคะได้ความกระจ่างจากบาริสต้าสาวสวยดีกรีเป็นถึงแพทย์หญิงนะคะ
อืม
ไม่แต่ไม่ใช่แพทย์สยามนะคะ
<laughs> อ๋อครูเจนก็รักษาอยู่กับหมอนี้
ได้
<laughs>
ตอนนี้รักษาใจอยู่อะค่ะแบบตอนนี้แบบ
อ๋อ เห็นไหมพี่แบงค์
อ่า การดริฟกาแฟทำให้เกิดสมาธินะคะ
ใช่ค่ะ
อืม เราต้องรู้ด้วยว่ากี่นาทีจะหยอดต่อ
เวลาเครียดๆมาดริฟกาแฟทำให้ผ่อนคลาย
เหมือน หยอดให้กาแฟมันตื่นตัวก่อนรอบหนึ่ง
อันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นพิธีกรรมของเอิญในยามเช้า
อ๋อ
อ่า ปลุกทางด้านกายนะแล้วกาแฟเนี่ยมีคาคาเฟอีนเนี่ยก็ทำให้สารแห่งความสงบ อ่าทำให้โดปามีนเนี่ยหลั่ง แล้วจริงๆมันทำให้เรามีโฟกัส ตื่นตัวตอนเช้า แล้วก็กระบวนการอย่างเงี้ยการที่เราอยู่กับการเคลื่อนไหวการมองเห็นอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราแบบสงบ
สมาธิจิต อืม นี่เป็นการดริปกาแฟที่เรียกสมาธิมาก
เออมา แบกแบกแบกเอากล้องมาถ่ายดีกว่า
อืมนี่
เออมันมีความรู้อ่ะ
อ่า
เอากล้องมาถ่าย
เป็นไงแบงค์เข้าใจขึ้นไหม
เปิดรายการไง
ไม่ทันละไม่ทันละ
ไม่ทันละ
อย่าให้ต้องหมออย่าให้ต้องพูดทั้งหมดอีกรอบ
ไม่
เอ่อ อุปกรณ์ในการดริปกาแฟนี้มีจำหน่ายด้วยไหมคะคุณหมอ
มีค่ะ
อาจัดให้พี่แบงค์หนึ่งชุดพี่แบงค์จะกลับไปดริปกาแฟ นี่
จริงอาจจะต้องเริ่มจากประสบการณ์การดื่มก่อน
ใช่ครับกำลังจะคิดอยู่ว่า
เออ
เออ
แบบเรายังไม่ได้ดื่มแต่ว่าไม่แน่ว่าการดื่มแก้วนี่อาจทำอาจจะทำให้เราติดกาแฟไปเลยก็ได้
เราต้อง
เออ
ต้องเริ่มที่ประสบการณ์การดื่ม
ก็ไม่แน่ใจ
กาแฟนี่มีประโยชน์นะ ต่อร่างกายอ่ะแต่ที่มันไม่มีประโยชน์เพราะว่า เราไปเติมเติมน้ำตาล
ใช่พวก
อ่า
เติม
สารปรุงแต่ง
เออ คอฟฟี่เมดครีมเทียมนมอะไรอย่างเงี้ย
นม ไอ้คาเฟ่เมทไม่ควรดื่มไม่ควรกินอ่ะ
อ่า
กินน้ำมันน้ำมันปาล์มอ่ะ
คือเอา จริงๆอย่างเอิญเนี่ยนะเอิญไม่เคย ไม่เคยจิ้มเลยนะไม่เคยเข้า แบบฉีดโบท็อกซ์หรืออะไรเงี้ยเอิญว่าส่วนหนึ่งอ่ะเพราะว่า
อืม
antioxidant จากการที่เราดื่มแบบ healthy อย่างเงี้ย
แล้วจิตเรา นิ่งด้วย
อืม
เหมือนฝึกจิตไปในตัว
ใช่
นี่เราต้องราดไปกี่ครั้งละสี่
ค่ะ
แล้วแต่ละครั้งเนี่ย
แต่ปริมาณ
ห่างกันประมาณหนึ่งนาทีไม่รู้นะเท่าที่พี่สังเกต
อันนี้ดูที่ ค่ะเราเราเราจะดูที่เนี่ยค่ะว่าน้ำมันลงไปประมาณเท่าไหร่ใช่
ไหลลง อ๋อ
คือโดยทั่วไปเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะใช้สามนาที
อ่า
ยี่สิบวิ
อ่าเห็นไหม
เออ ใช่
ฝึกสมาธิมากนะ
เออ
ผมสมาธิสั้นมากไม่งั้นผมจะลุกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เป็นไงพี่แบงค์
ดีครับได้ความรู้จากคุณหมอ
อืม
สำหรับเรื่องกาแฟที่ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
แล้วเป็นการฝึกสมาธิจิตด้วยเห็นไหม
ใช่
ครูเจนเป็นไง ต้องเปลี่ยนมากินกาแฟด่วน
ปกติไม่ค่อยทานกาแฟเพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะมันขม
อ๋อ
ใช่แต่จริงๆมัน
มันไม่ได้มีขมอย่างเดียวใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม้มันตอนเด็กๆเรากินกาแฟมันขมไง
มันมีเปรี้ยวมันมีอะไรด้วยใช่ไหมกลิ่น น่ะ อืม
กาแฟมันจะเหมือน กะทินะ มันก็จะมีแบบ แบบต้นกลางปลายรสชาติมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
อันนี้มันเป็นการ mix แล้วก็เป็นการลดอุณหภูมิ
มิกให้เข้ากัน
คือความพิเศษของกาแฟดริปเนี่ยเดี๋ยวเรานะดื่มนะดื่มต่างแก้วรสชาติก็ต่างกันเออ
เออ
ดื่ม แบบอุณหภูมิหนึ่งองศารสชาติก็ต่างกัน แล้วมันจะเป็น
อืม
moment ที่ดีที่สุดสำหรับเราแค่ moment เดียวเท่านั้น อืม
แล้วแก้วที่จะได้รสชาติดีที่สุดควรจะเป็นแก้วแบบไหนครับ
แก้วที่เราชอบ
อ
อ๋อื
มเป็นไง
อันนี้เป็นเรื่องของใจแล้วใช่ไหมฮะเรื่องของจิตใจแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
อ่า อ่า
อะไรนะ <laughs>
มาเอกมาชิมกาแฟ
แก้ว
มาอาจารย์เอกมาชิมกาแฟจากคุณหมอ อ่า
อันนี้อุณหภูมินี้นะ
กาแฟดริปนะเอก
แล้วก็ ต้องลองค่อยๆไปเรื่อยๆค่ะเราก็จะ
มันต้องมันต้องอยู่ที่ตอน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 เรารินน้ำร้อนด้วยป่ะครับใช่ไหมมันต้องจังหวะรินของเราด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะเวลาในการ
แล้วเกี่ยวกับเวลาการกินด้วย หนึ่งนาที
อืม เป็นไงคะ กลิ่นรส เหมือนอะไร
เวลาเรา
ท่านว่าลองชิมดู
โอ้ขอบคุณ
เออมัน feel
ครับ
ค่ะ
ชาจริงๆด้วย
อืม
เวลาอย่างเวลาเราเวลาเราชิมนะคะเราก็จะแบบดมก่อนอ่าอันนี้ดมก่อนแล้วก็พอชิมเนี่ยอ่าเราแบบลองนับอมไว้หนึ่งสองสามแล้วเราก็ค่อยๆกลืน
อืม อืมต้องอมไว้ด้วย เหมือนเหมือนจิบไวน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนกันเลยค่ะ แล้วเราก็ แบบพอพอกลืนแล้วเนาะมันก็จะแบบเราก็ต้องดูว่าเอ้ยมันมีมันมีกลิ่นอะไรอะขึ้นมา มันมีเริ่มมีรสชาติอะไรบางบางตัวมันจะหวานปลายปลายบางตัวดื่มปุ๊บมันหวานปั๊บบางตัวเปรี้ยวก่อนแล้วก็หวานตาม อย่างเงี้ยค่ะ พอเราอมไว้สักพักอะให้แบบอุณหภูมิมันโอเคแล้วเราก็ค่อยๆกลืน
เพราะว่าที่ผ่านมาน่ะเรากินกัน คือเรากินดื่มไงดื่มเลยแต่พอ
รีบ
พอมีสติในการ รับรส แล้วเราจะหนึ่งสองสามเนาะแล้วมันจะได้รู้สึกว่าเออมันเข้าไป มันได้กลิ่นมันได้รส
มันไม่ได้มีแค่ความขมอย่างที่เรารีบรีบดื่ม่ไปในทุกๆครั้ง
ใช มันมีหลายสัมผัส หลายสัมผัส
อันนี้มันจะเหมือนหวานปลายลิ้นไหม
เออมันมีหวานปลายลิ้น
นะ
ใช่
มันมีหวานปลายลิ้นใช่ไหม
ใช่ พอมันพอมันพอมันเข้าไปแล้วอะ มันก็จะมีสุดท้ายมันก็จะเหลือหวานปลายลิ้น
เออเออฟึบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
มันเป็นเหมือนเราต้องฝึกสมาธิด้วยใช่ไหมทำให้เราให้เราสงบสงบสงบลงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่มันคือการฝึกสมาธิในการดื่ม เพราะว่าการดื่มเนี่ย
เออ
ดื่มกาแฟดริปเนี่ย แต่จริงๆแล้วนะท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่มันได้กลับมาก็คือ เราได้มีสมาธิกับการ
เหมือนมัน
โฟกัสกับสิ่งเนี้ยจริง
เหมือนมันมันไม่ได้เหมือนมันได้ตั้งสติ
ดักรอไอ้วินาทีนั้น
ๆใช่เหมือนดักรอวินาทีที่เราจะเจอ กลิ่นและรสชาตินั้น
คราวนี้เนี่ย ชิมชิมแล้วอะลองอีกอันหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราชิมน้ำตาม
อื
อืม
ม
จิบกาแฟไปแล้วเดี๋ยวอันนี้ก่อนจิบกาแฟไปแล้วคือแบบอมไว้ใช่ไหมหนึ่งสองสามค่อยๆกลืนแล้วดื่มด่ำไปสักพักแล้วเสร็จแล้วเนี่ยให้จิบน้ำตามเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง
อ่า
อ๋อ
อ่า
มันจะหวานขึ้นไหม
หวานจริง คือมันจะหวานแบบ มันไม่ฝาดอะปกติถ้าเรากินกาแฟแล้วดื่มน้ำตามอะ ลิ้นเรามันจะฝาด
อันนี้คือจะแบบ
จะหวานใช่จะหวาน
หวานแบบหวาน อยู่ในนี้เลย ซึ่งอันนี้คือความหวานธรรมชาติ
มันหวานคาอยู่ในปาก
ใช่
อืม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเอาให้หมด อาจารย์เอก
รถอย่าให้ใครอย่าให้เห็นใครหลับนะ
อ่ะลอง
อย่างนี้ไปก็จะไม่กินกาแฟใส่น้ำตาลอีกเลย
อืม
ใช่ฮะ แต่ช่วงหลังยังแอบกินนะพวกแบบเวลากินกาแฟที่บ้านของแม่ก็จะชอบแอบใส่
ผมแยกอะไรไม่ออกเลย
รสหวาน ส้มทั้งนั้นเลย
แล้วเนี่ยแล้วพอกลับมากินอันนี้นะก็หวานอีก
หวาน
อืมอืมอืม
อ่ะขอขอน้ำหน่อย
ดูเหมือนการดื่มกาแฟเป็นการบำบัด
ขอโทษนะคะ
จิตใจภายในได้ด้วยเนาะ
บำบัดจิต
โอเค
เยอะ แต่แบบว่าสังคมสมัยในชีวิตมันค่อนข้างอยู่ในแบบเร่งรีบอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้มาแบบนี้
แต่ กาแฟดิบก็เยอะขึ้นนะเห็นในท้องตลาดในห้างเนี่ยเป็นตู้เป็นตู้ก็คือ
มาก
อืม
นั่งกัน
แต่ว่า คือกาแฟที่กรุงเทพอะอย่างพวกนี้นะ
อืม
มันแพงจน
มัน
จนคนธรรมดา
ไปแตะต้องไม่ถึง
มันยากอะ
สองร้อยสามร้อย
สองร้อย ไอ้ที่เราพันเหรอ แก้วละคือ
แก้ว
แก้วละครับ
เอิ้นแบบ เฮ้ย เนี่ยล่าสุดไปไปแล้วแบบว่าเครื่องบดที่บ้าน
ดื่มด่ำกับการกินกาแฟ
ผมเอาไปไหนไม่รู้อะหาเครื่องบดไม่เจอเลย